สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีกันย์ประจำเดือนพฤษภาคม 2563 ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel ค่ะต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกๆเดือนนะคะสำหรับท่านใดที่ชอบดูเป็น Pick a Card หรือ Pick a Stone นะคะสามารถติดตามดูได้ใน playlist ด้านล่างนะคะหรือว่าเข้าไปในช่องของอาจารย์กดใน playlist จะมีเป็น100กว่า EP เกือบ200 EP แล้วนะคะใครเหงาๆเบื่อๆนะคะกดดูเพลินๆได้เลยเป็น timeless ไม่ว่าคุณดูเมื่อไหร่ก็ดูได้นะคะแต่สำหรับใครที่ชอบดูเป็นดวงรายเดือนเรา continue ดูกันต่อเลยดูต่อจากนี้เป็นต้นไปนะคะอาจารย์ทำนายโดยกว้างไม่ได้เจาะจงบุคคลใดฉะนั้นคุณต้องดูอย่างมีสติอย่านำไปงมงายสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ว่าอาจารย์ทำนายแค่คุณคนเดียวอาจารย์ทำนายโดยภาพรวมนะคะเป็นการกุศลเพื่อให้คุณได้แนวทางหรือว่า guideline ในการดำเนินชีวิตในเดือนนั้นๆนะคะสิ่งอะไรที่ต้องระมัดระวังสิ่งไหนที่ต้องยับยั้งชั่งใจหรือสิ่งไหนที่สามารถทำต่อได้นะคะอันนี้ก็ดีไม่ดีก็อยู่ที่ตัวเรากำหนดนะคะไม่ใช่ว่าไพ่ของอาจารย์มากำหนดตัวคุณคุณต้องกำหนดชะตากรรมของตัวคุณเองนะคะตอนนี้เรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่ามีไพ่พิฆเนศอย่างเช่นเคยแล้วก็ทาโรต์นะคะไพ่ทาโรต์นะเรามาเริ่มดูกันเลยชาวราศีกันย์จะได้ไพ่อะไรบ้างนะคะ Guidance ไพ่ขึ้นดีมาก Empowerment Two of Wands, King of Pentacles, Six of Swords, Knight of Pentacles, Queen of Cups, Ten of Wands, The Empress, Queen of Swords, Queen of Pentacles, The High Priestess, The Star ไพ่คุณขึ้นสวยมากไปแล้ว Four of Wands โอเคสี่ไม้เท้าใบจบนะคะ ทำไมไพ่ขึ้นดีอย่างเงี้ยเนี่ยชาวราศีกันย์ดวงขึ้นนะเนี่ยดวงดีนะคะแต่อย่างที่บอกคือดีไม่ดีมันก็อยู่ที่ตัวเรากำหนดด้วยถ้าอาจารย์บอกคุณรวยมากค่ะคุณจะรวยแต่คุณไม่ทำมาหากินนอนกระดิกเท้าอยู่บ้านมันก็คงไม่รวยนะคะสิ่งเหล่านี้มันก็อยู่ที่ความพยายามและอดทนของเราด้วยเช่นกันนะคะ ไพ่ขึ้นเดือนนี้ไพ่ขึ้นเลยบอกว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแต่อาจารย์ย้ำเสมอนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเฉพาะคนดีนะคะคือถามว่าทุกคนมีบุญเก่ามาแหละแต่บุญใหม่ก็ต้องสร้างด้วยนะคะถ้าคุณไม่สร้างบุญเก่าก็หมดได้นะคะสิ่งเหล่านี้เนี่ยดีไม่ดีมันก็ สุดแล้วที่อยู่ที่ตัวเราจริงๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมาในรูปแบบคำว่าสติปัญญาได้ด้วยหรือว่ามาในรูปแบบที่เขาต้องมาคุ้มครองเราหรือเทวดาประจำตัวมาคุ้มครองเราแล้วก็อาจจะดลจิตดลใจให้มนุษย์กันเองช่วยเหลือเราก็ได้หรือว่าไปไหนมาไหนเราเป็นที่รักเป็นที่เมตตาหรือมีจิตใจหรือว่าหน้าตาที่ผ่องใสก็ได้นะคะแต่อาจารย์เชื่อว่าเดือนนี้ของคุณเนี่ยเป็นเดือนที่คุณแคล้วคลาดปลอดภัยมักจะมีคนมาช่วยเหลือเราจริงๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคำว่าคุ้มครองเนี่ยมันอาจจะมาในรูปแบบที่อย่างที่อาจารย์พูดแต่ต้นว่าดลจิตดลใจให้คนอื่นมาปกปักรักษาคุ้มครองเราในรูปแบบมนุษย์ก็คือมีคน support มีผู้ใหญ่เมตตาไปไหนมาไหนคนก็เอ็นดูเรานะคะทำงานก็ราบรื่นมากยิ่งขึ้นไพ่ขึ้นดีมากเดือนนี้ของคุณชาวราศีกันย์คุณจะมีไฟในการทำงานมากขึ้นคุณจะมีเสน่ห์มหานิยมเดือนนี้จะเป็นเดือนที่แบบดาวเด่นของตัวคุณมากๆนะคะในขณะที่คนอื่นอาจจะมีวิกฤตเจอปัญหาอะไรเงี้ยแต่อาจารย์กลับมองว่าคุณเองมันทำอะไรคุณไม่ได้ค่ะหรือว่าดวงของคุณมันกำลังดีขึ้นหรือว่าคุณเองอาจจะหาทางแก้ไขกับปัญหาที่มันคุณกำลังประสบหรือเจอได้นะคะหรือว่ามันค่อยๆดีมากขึ้นนั่นเองนะคะโดยรวมคือดีนะคะตอนนี้เรามาเริ่มดูเจาะลึกในเรื่องการงานกันเลยดีกว่าค่ะ The Magician Four of Cups Four of Pentacles The Lovers เสน่ห์คุณล้นมากๆจริงๆ <laughs> ไปไหนมาไหนคนจะเมตตาคุณแล้วก็ The Magician ขึ้นส่วนมากแล้วมันแปลว่าคุณทำงานราบรื่นหรือว่ามีโอกาสที่จะได้รับงานมอบหมายที่เพิ่มมากขึ้นแต่คุณเองจะทำสำเร็จทุกงานหรือบางคนอาจจะโชคดีนิดนึงได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าได้อัพเงินเดือนก็ได้สำหรับบางท่านหรือบางท่านเนี่ยช่วงนี้ของคุณอาจจะมีการศึกษาหาข้อมูลเพิ่มมากขึ้นหรือมันแปลว่าศึกษา ในเรื่องสายอาชีพที่คุณทำมากขึ้นคือการเรียนรู้มากขึ้นนั่นเองนะคะแต่ช่วงนี้ของคุณในกรณีบางคนเนี่ยอาจารย์คะหนูสมัครงานไปหลายที่ บางที่เขาอาจจะเลือกรับคุณเข้าไปทำงานนะคะหลากหลายที่ด้วยเช่นกันแต่คุณเองอาจจะปฏิเสธทุกงานก็ได้แล้วก็รับในสิ่งที่แบบ ในงานที่แบบคุณคนอื่นไม่ได้คาดคิดก็ได้คือบางคนเนี่ยช่วงนี้ถ้าใครสมัครงานก็มีโอกาสที่จะได้นะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจารย์จะบอกเสมอว่าไม่ใช่ว่าคุณเองเนี่ยออกจากงานประจำแล้วไปได้รับงานใหม่ทันทีนะไม่เอานะก็คือคุณเองก็ต้องสมัครงานใหม่ก่อนแล้วก็ค่อยๆดูนะคะว่าเขารับแล้วหรือยังคุณมั่นใจแล้วหรือยังแล้วค่อยออกทำการออกจากที่เดิมนะคะอันนี้คือทุกคนควรจะทำแบบนี้อยู่แล้วนะคะแต่อย่างที่บอกคืออาจารย์มองว่าเดือนนี้ของคุณเป็นเดือนที่คุณเองอาจจะมี choice ในการเลือกมากขึ้นหรือว่าคุณเองอาจจะเลือกทำอะไรก็ได้ตามที่คุณต้องการหรือว่าทุกคนอาจจะในเชิงที่แบบทุกคนต้อง มองคุณเป็นไอดอลหรือว่าทุกคนน่ะอาจจะต้องพึ่งพาความคิดของคุณมันแปลว่าอะไรคุณต้องมีความเป็นผู้นำและมีความแบบเป็นหัวหน้าคนมากๆนะคะพอที่จะแบบคนอื่นต้องแบบมาพึ่งพาเราอะค่ะฉะนั้นช่วงนี้มันเป็นช่วงที่คุณเก่งในเรื่องการตัดสินปัญหาหรือว่าตัดสินใจทำอะไรสักอย่างคนทุกคนต้องรอคุณในการตัดสินใจทำอะไรประมาณนี้นะคะฉะนั้นมีความเป็นผู้นำค่อนข้างสูงมากในเดือนนี้สูงมากๆด้วยแล้วก็คุณทำอะไรก็ตามแต่ค่อนข้างที่จะราบรื่นเพราะว่าคุณมีอาวุธครบมือมากมีทั้งความรู้มีความมั่นใจอาจจะรูปลักษณ์ภายนอกต่างๆของคุณค่อนข้างราบรื่นบางคนมีโอกาสเดินทางค่ะเดินทางในที่นี้คืออาจจะเดินทางไปกลับจากที่ทำงาน ในเชิงว่าคุณเองอาจจะต้องทำงานเป็น work from home บ้าง หรือว่าต้องทำงานที่ทำงาน หรือบางคนอาจจะต้องทำงานที่ทำงานอยู่แล้วนะคะ แต่อาจารย์กลับมองว่าคุณจะมีงานเข้ามาเยอะมากเหนื่อยเหนื่อยแต่ดีค่ะ เหนื่อยของคุณเป็นเหนื่อยที่ดีมากๆนะคะ เป็นเหนื่อยที่แบบค่อนข้างคุ้มค่า หรือว่าทำให้คนอื่นเห็นศักยภาพในการทำงานของคุณ หรือว่า คุณเองทำงานอะไรก็ตามแต่มีความมั่นใจ แล้วทำงานได้ราบรื่นแล้วดีมากด้วยเช่นกัน อะไรที่มันร้ายๆกำลังผ่านไปแล้วค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาคุณเองอาจจะเจอเรื่องร้ายๆ เจอสิ่งที่ไม่ดีอะไรก็ตามแต่ที่มากระทบในชีวิตประจำวันของเรา หรือกระทบจิตใจของเรา แต่เดือนนี้ของคุณเนี่ยจะเป็นเดือนที่คุณเองเหมือนกับว่าแบบจากที่มันแย่กลับกลายเป็นว่าแบบเฮ้ยมันดีขึ้นอะมันดีขึ้นมากๆ ค่อยๆดีขึ้นทีละ step นะคะ อาจจะแบบไม่ปื๊ดปาดดีทันทีเลยนะคะเป็นหนึ่งว่าลงเหวแล้วขึ้นที่สูงเลยไม่ใช่ แต่มันจะค่อยๆขึ้นทีละ step ทีละขั้นบันได แล้วมันสำเร็จ สิ่งร้ายๆกำลังจะออกไปสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามานะคะ ช่วงนี้ใครทำงานเกี่ยวกับเรื่องออนไลน์ พวกโลกออนไลน์จะค่อนข้างดีเป็นพิเศษนะคะ หรือว่าใครที่ทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องพวกของสวยงามของประดับตกแต่งนะคะ ค้าขายอะไรต่างๆ ที่ถูกต้องตามกฎหมายและถูกศีลธรรมจะค่อนข้างดีมากเป็นพิเศษนะคะ แต่สิ่งที่อาจารย์อยากให้คุณระมัดระวังก็คือการหลงระเริงนะคะ คือบางทีบางครั้งเราขึ้นที่สูง หรือว่ามีคนมาชื่นชมเราเยอะเนี่ย มันอาจจะทำให้บางทีบางครั้งเราหลงตัวเองก็มีนะ คือคนเราเป็นได้ทุกคนค่ะ หรือว่ามีความที่แบบใครมาแทนที่ฉันไม่ได้นะ ฉันแบบมีอีโก้สูงอะไรประมาณนี้คืออาจารย์มองว่าถ้าบางคนเป็นอย่างนั้น ไม่ใช่ทุกคนที่ดูอาจารย์จะต้องเป็นนะ แต่ถ้าใครรู้ตัวว่าเป็น ขอให้คุณลดตรงนี้ลงมานะคะ อย่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้ว ทำตัวเป็นน้ำครึ่งแก้วที่คอยที่จะเรียนรู้ตลอดเวลาและรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นนะคะคำติชมอะไรต่างๆนะคะ เพราะว่าคุณต้องการมันนะ แล้วก็ The Lovers ขึ้นบางคนอาจจะมีโอกาสที่จะพบรัก <laughs> ในที่ทำงานหรือ สิ่งที่คุณกำลังทำงานอยู่ หรือบางคนอาจจะแบบทำงานหลากหลายอย่างหลากหลายที่คุณอาจจะเจอคนที่แบบมาแอบชอบคุณก็ได้นะ <laughs> หรือคุณไปแอบชอบเขาก็ได้ ช่วงนี้คือมันเหมือนมีความแบบมีเสน่ห์อะไม่ว่าคุณทำอะไรก็ตามแต่คนจะแบบมองคุณด้วยแบบเสน่ห์อะในเชิงที่ดีนะคะ หรือบางทีบางครั้งอาจจะเป็นคำว่าผู้ใหญ่เมตตาก็ได้ในเสน่ห์ในเชิงนั้นก็ได้ไม่ใช่เสน่ห์ในเชิงชู้สาวเสมอไปนะคะโดยภาพรวมคือดีมากเลยอะคุณแต่บางทีบางครั้งคุณเองเนี่ยถ้ามีความรู้อะไรคอยแบ่งปันให้คนอื่นนะคะ อย่าหวงเอาไว้คนเดียวนะเพราะไพ่มันขึ้นว่ายิ่งหวงคุณยิ่งไม่ได้ แต่ถ้าคุณยิ่งให้อาจจะให้ความรู้คุณจะยิ่งได้ คุณยิ่งให้ในเชิงที่แบบคุณปกป้องลูกน้องก็ได้ หรือว่าคุณเองแบบเป็นหัวหน้าคนอะบางคนแบบอาจจะเป็นหัวหน้าแล้ว บางคนมีความเป็นผู้นำแล้วเนี่ยบางทีบางครั้งต้องรู้จักการเสียสละอะไรบางอย่างด้วยนะคะ แล้วมันจะดีต่อตัวคุณเอง คุณจะชนะใจหลายๆคนนะคะ แล้วคุณเองจะเป็นที่รัก จะทำให้คุณทำงานราบรื่นได้อย่างแน่นอนนะคะ แต่เดือนนี้ของคุณมีความฮอตนะคะ <laughs> เรามาดูนะคะสำหรับเรื่องการเรียนเป็นยังไงบ้าง มีความกลัวนะ มีความวิตกจริตนะ แต่คุณทำได้อยู่แล้ว คุณจะกลัวอะไรนะคะ แต่ไพ่มันขึ้นว่าตัวคุณเองอะทะเลาะกับตัวเอง หรือว่าบางทีบางครั้งรู้สึกว่า ทะเลาะกันอยู่ในหัวฉันจะทำยังไงดีว่าฉันจะขี้เกียจดีไหมหรือว่าฉันจะอ่านหนังสือดีหรือว่าฉันจะล้มเลิกในการเข้าคณะดีนี้คณะนี้ดีไหมหรือล้มเลิกในการเรียนต่อดีไหมนะคะมันเหมือนมันมีความแปรปรวนในเรื่องความคิดของคุณนะคะหรือมันแปลว่าคุณเองอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกับคนในครอบครัวได้ด้วยนะคะจากเรื่องการเรียนของคุณนะคะสิ่งเหล่านี้เนี่ยอาจารย์ก็มองว่า ถ้าเราเป็นคนเรียนเองคุณเองก็ควรจะตัดสินใจแล้วก็ดูความเหมาะสมด้วยว่าพ่อแม่หรือคนในครอบครัวเขาเห็นด้วยไหมนะคะแต่อาจารย์มองว่าเอาที่เราสบายใจด้วยหนึ่งส่วนแล้วก็คนอื่นสบายใจด้วยหาอะไรที่มันตรงกลางให้มากที่สุดละกันแล้วก็ไพ่มันขึ้นว่าบางคนเนี่ยอาจจะคาดหวังว่าอยากได้คะแนนดีๆอยากผ่านอยากสอบเข้าที่นี่ได้แต่ไพ่มันขึ้นว่าคุณยังอ่านไม่เพียงพอเลยอ่ะมันเหมือนอ่านน้อยหรือว่าคุณเองอาจจะเล่นเยอะนิดนึงหรือว่าอ่านเยอะแต่เนื่องจากเรามีความเครียดอยู่ในหัวมันทำให้รู้สึกอะไรก็ไม่แล่นเข้าในสมองเลยด้วยความที่เราเอาความเครียดมาปกปิดตรงนั้นหรือเอามาทำให้แบบ ทำให้ทุกอย่างมันเป็นอุปสรรคได้เพราะว่าความคิดของเรานะคะฉะนั้นสลัดหรือปล่อยวางให้ได้นะคือมันอาจจะฟังดูพูดง่ายจังเลยปล่อยวางแต่มันทำยากใช่ไหมแต่อาจารย์ก็คือว่าถ้าคุณค่อยๆเปลี่ยนนิสัยของตัวคุณเองนะค่อยๆเปลี่ยนว่าฉันทำได้ฉันทำได้ฉันทำได้เดี๋ยวคุณจะทำได้เองจริงๆคือบางทีบางครั้งต้องสะกดจิตตัวเองอะค่ะแล้วก็อย่าดูถูกตัวเองด้วยถ้าใครมาดูถูกเรามันไม่แย่เท่าเราดูถูกตัวเองรู้ป่ะเมื่อไหร่ที่เราดูถูกตัวเองคือจบเลยทันทีนะเราต้องแก้ไขที่ความคิดของตัวเราเองด้วยนะคะใครจะพูดเสียงนกเสียงกาค่ะช่างมันเราต้องพิสูจน์ให้ได้ ว่าเราไม่ได้เป็นอย่างที่คนอื่นเขาดูถูกเรานะคะฉะนั้นตอนนี้คุณต้องอ่านหนังสือเยอะกว่านี้เพราะว่าไพ่ยังขึ้นอ่านไม่เพียงพอ ถัดไปนะคะ อ๋อมันอาจจะแปลว่าถ้าคุณร่วมโปรเจกต์ทำโปรเจกต์กับเพื่อนเพื่อนเพื่อนของคุณเองอะทำไม่ได้เขาเรียกว่าเป็นงานเหมือน group project อะไรต่างๆช่วงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องการขัดแย้งนะคะแต่ถ้าแปลในแง่นี้หน่อยมันอาจจะแปลว่ามีการถกเถียงกันเพื่อให้มันเป็นจุดตรงกลางให้ได้อะไรเงี้ยคือแบบเพื่อให้โปรเจกต์ตรงนี้ลงตัวก็ได้แต่ถ้าแปลในแง่ร้ายเลยก็คือมันแปลว่าทะเลาะกันมีปัญหากันกับเพื่อนในกลุ่มนะคะสิ่งเหล่านี้ต้องระมัดระวังนะคะอาจจะแตกคอกันได้เลยนะแต่อย่างที่บอกคืออาจารย์เชื่อเสมอแหละคนเราเนี่ยถ้าเวลาเราทำงานเราต้องมีความ professional ให้ได้นะคะถึงแม้เราจะมีปัญหากับเพื่อนแต่สุดท้ายเราต้องทำโปรเจกต์ส่งให้ได้นะคะเพราะว่าคะแนนมันเป็นของทุกคนสู้ๆนะอาจารย์เป็นกำลังใจให้เรามาดูเรื่องการเงินดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างของคุณ โอ้ไพ่ขึ้นดีขออีกหนึ่งใบดีมากพอแล้วไม่เปิดแล้วเพราะว่าไพ่ขึ้นดีจริงๆไพ่อ่ะ ชาวราศีกันเนี่ยมันดีตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะคะการเงินของคุณก็ดีแต่คุณต้องทำงานหนักทำงานเหนื่อยเพราะดวงลักษณะเนี้ยถ้าคุณทำงานแล้วมันไม่เหนื่อยไม่ใช่คุณถ้าคุณปาดเหงื่อเมื่อไหร่เหมือนประหนึ่งว่าเงินมันไหลมาตามเหงื่อของคุณเลยอะ <laughs> ปิ๊งปิ๊งยิ่งเหงื่อหนึ่งหยดเนี่ยได้ไปแล้วนะบาทนึงบาทนึงไม่ใช่10,000อะไรเงี้ยเป็นลักษณะของคำว่าช่วงนี้คุณปั๊มตังเก่งเงินของคุณเหลือพอใช้แล้วก็มีเงินเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆด้วยแถมคุณเองเนี่ย ช่วงนี้การเงินของคุณมันค่อนข้างสะพัดอะมันเหมือนกับว่าคุณเองทำเงิน make money ได้ตลอด หรือคุณเองอาจจะเป็นคนที่หาเงินจากหลากหลายทางก็ได้นะ โดยภาพรวมคือขึ้นดีมาก แต่มันต้องเหนื่อยเท่านั้น เหนื่อยมากนะ ไม่ใช่เหนื่อยธรรมดา เหนื่อยบางทีบางครั้งร่างกายเราพังได้นะคะ ฉะนั้นรักษาสุขภาพด้วยอาจารย์เป็นห่วงนะคะ แต่เรื่องการเงินบางทีบางครั้งบางคนอาจจะได้แรง support มาจากผู้หญิงก็ได้ อาจารย์ลืมบอกอีกหนึ่งอย่างว่ามันมีโอกาสที่แบบทั้งการงานการเรียนหรืออะไรเงี้ย หรือว่าการเงินอาจจะมีนารีอุปถัมภ์ได้ด้วย อาจจะมาจากแม่ให้กำลังใจเรา หรือว่าแม่ให้เงินเรา หรือว่าแม่ให้การสนับสนุนเราได้ด้วย หรืออาจจะเป็นพี่ป้าน้าอาที่เป็นผู้หญิง หรืออาจจะเป็นเจ้านายก็ได้ที่แบบช่วงนี้ของคุณเนี่ยจะมีผู้หญิงเหมือนขี่อัศวินม้าขาวมาช่วยเราก็ได้นะ ประมาณนี้ได้ด้วย แต่โดยภาพรวมขึ้นดีมากในเรื่องการเงินของคุณเอาง่ายๆว่าจากไม่มีจะมีหรือว่าอาจจะทำให้คุณเองอาจจะหมุนเงินคล่องมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็บางทีบางครั้งคุณเองอาจจะได้เงินมาแบบฟลุกๆก็ได้ ในเชิงที่แบบได้เงินประกันได้เงินนู่นนี่หรือว่า ทางบริษัทสนับสนุนเรื่องการเงินให้กับคุณเหมือนปลอบใจให้กับเราก็ได้ โดยภาพรวมการเงินของคุณดีมากนะคะ เรามาดูความรักสำหรับคนโสดเอาแบบโสดสนิทก่อนนะคะ โสดแบบไม่มีคนคุยนะ Knight of Wands ขึ้นมาค่ะ Six of Cups ขึ้นมา แล้วก็ ไพ่มันขึ้นว่ามันจะมีคนเก่ากลับมา แต่มันเป็นคนเก่าที่เราไม่อยากให้กลับมา หรือว่าเรากลับไปให้ตายยังไงมันก็ไม่ดีนะคะ ฉะนั้นจำไว้เสมอถ้าเราคิดจะกลับไปคบกับคนเดิมคนเก่า แต่ถ้าเรารู้ว่าเรากลับไปคบแล้วมันจะคุณภาพชีวิตของเราไม่ได้ดีขึ้นน่ะ มันอาจจะกลับแย่ลงมากกว่าเดิม หรือกลับมาทะเลาะอีหลอบเดิมก็อย่ากลับไป เพราะว่าคุณเองอาจจะเจ็บซ้ำสองซ้ำสามนะคะ อย่าเป็นแบบนั้น ชีวิตคนเรามันสั้นค่ะ เราเดินหน้าต่อดีกว่า สวยๆเชิดๆหล่อๆนะคะ แล้วก็ถ้าเจอคนที่ดีค่อยคบ ถ้ายังเจอไม่ดีก็อยู่โสดไปก่อนแค่นั้นเอง มันง่ายมากนะคะ แต่คนเราเองอยากมีแฟนตลอดเวลานะคะสำหรับบางท่านรู้สึกว่ามันเหงานู่นนี่นั่น จริงๆแล้วถ้าจะมีแฟนต้องมีให้ดีกว่าตอนที่โสดเท่านั้นเองนะคะ แต่ไพ่มันยังขึ้นว่าจะมีคนเจ้าชู้เข้ามา จะมีคนที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรเข้ามาต้องระมัดระวังนิดนึง มันเหมือนมีคนมาทำให้เราปวดหัวปวดใจอ่ะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าใครก็ตามที่แบบ เหมือนพร้อมที่จะมีใครสักคนหนึ่งที่เข้ามา เอาง่ายว่าลดกำแพงลงอยู่แล้วอ่ะ ตอนนี้อาจารย์กลับมองว่าพยายามกั้นกำแพงให้สูงขึ้นมานิดนึงละกัน เพราะว่ามันมีโอกาสที่คุณเองอ่ะจะโดนหลอกได้จากเรื่องความรัก หรือว่าถ้าเป็นรักในสื่อออนไลน์ยิ่งแย่เลยนะคะ เพราะว่าเนี่ยมันเหมือนกับว่ามีการลุ่มหลง มีสิ่งที่มันไม่จีรังยั่งยืน หรือมันเป็นความรักที่มันคำว่าฉาบฉวย แล้วก็เป็นความรักที่แบบมาให้กระชุ่มกระชวยหัวใจแป๊บนึงแล้วก็ไปนะคะ แต่ถ้าสำหรับบางคนเนี่ยที่บอกว่า หนูว่ามีกำแพงสูงอยู่แล้ว แล้วหนูก็ไม่ได้สนใจเรื่องความรักหนูอะสนใจแต่เรื่องงานกับเงินและเรื่องเรียนหรือเรื่องอื่นดีมากค่ะ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ยังไม่เหมาะสมที่จะมีใครสักคนหนึ่งอาจารย์ทำนายตามไพ่แล้วอาจารย์เห็นยังไงอาจารย์พูดตรงๆแบบนั้นนะคะ ไม่ต้องเสียใจ ถ้าคนเราเนี่ยมีแล้วมันไม่ดีจะเสียใจมากกว่านะคะ ฉะนั้นรอไปเรื่อยๆก่อน คนเรามันยังมีเวลาอยู่จ้ะนะอย่าเพิ่งคิดว่าเฮ้ยฉันจะขาดแคลนผู้หรือเปล่าคะอาจารย์ <laughs> อย่าเพิ่งคิดแบบนั้นนะคะ ถ้าคนเรามันมีบุญสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งเดี๋ยวมันก็เจอเองนะคะ ต่อให้คุณอยู่กันคนละประเทศคนละจังหวัดเดี๋ยวมันก็เจอกันเองโอเคไหมบุญและกรรมมันดึงเข้ามาหากันอยู่แล้ว โดยธรรมชาติไม่มีเหตุบังเอิญหรอกนะเรามาดูต่อสำหรับคนโสดที่แบบมีคนคุยจะเป็นยังไงบ้าง ไพ่มันขึ้นว่าคุยต่อไปเรื่อยๆ มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ต่อ แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ ไพ่มันขึ้นว่าชอบขึ้นอีก step หนึ่งนะคะ หรือว่ามีการรู้จักกันเพิ่มมากขึ้นอีกหนึ่ง step นะ แต่ไพ่มันขึ้นว่ายังไงก็ต้องบ่มเพาะ เพราะไพ่มันยังขึ้นว่ายังมีกำแพงกั้นอยู่ มันยังไม่สามารถที่จะคบกันได้ตอนนี้ มันยังเป็นคำว่าสถานะคลุมเครือกันต่อไป เป็นสถานะที่ยังคุยกุ๊กกิ๊กกันต่อไปนะคะ แต่มันก็ไม่ได้แย่ แต่มันก็ยังไม่ได้ดีขึ้น มันเหมือนว่าดีขึ้นของอาจารย์หมายถึงว่าได้คบกัน แต่ไพ่มันยังขึ้นว่าไม่ได้คบกัน ยังไม่ได้คบกันตอนนี้ แต่อนาคตมีโอกาส แต่ตอนนี้มันไพ่มันขึ้นว่าศึกษากันก่อน ถ้าพอแล้วศึกษาแล้วแบบต่างคนต่างชอบกันอ่ะ มีโอกาสที่จะพัฒนากันสูงมาก หรือถ้าผ่านเลเวลคุณพ่อคุณแม่เขาได้ คุณเองอาจจะไปชอบคนที่แบบมีแม่ดุก็ได้นะ หรือครอบครัวเขาเป็นใหญ่ก็ได้ อันเนี้ยคือเขาต้องตัดสินจากครอบครัวก่อนก็ได้นะคะ มันอาจจะเป็นว่าช่วงนี้มันแปลว่าช่วงพิสูจน์หัวใจกัน แต่ไม่ได้ถึงขั้นเลิกคุยแน่นอน แต่คุยต่อนั่นแหละ แต่แค่ว่ายังไม่ได้สานสัมพันธ์ต่อเนื่อง แต่มีโอกาสที่จะชอบกันขึ้นมากขึ้นนั่นเองนะคะ ฉะนั้นจะชอบใครก็ดูไปเรื่อยๆแล้วกัน เพราะว่าไพ่มันขึ้นบ่มเพาะ ดีเลิศนะคะประเสริฐศรีมาก เรามาดูสำหรับคนที่มีแฟนเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ ช่วงนี้ทะเลาะกัน มีปัญหากัน มีเรื่องไม่ค่อยเข้าใจกัน มีอารมณ์ร้อนใส่กันนะคะ แต่สุดท้ายคุณก็ทั้งสองคนก็กลับมาดีกัน <laughs> เป็นเหมือนฉากในละครที่ว่าตบตีกันให้ตายแต่สุดท้ายก็แบบเราขอโทษนะแกอะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่นั่นนะคะ ก็อ่อนปวกเปียกกันเอาเองนะคะ พอจะจากกันนะ เพราะว่าไพ่ขึ้นมาคุณทั้งสองคนยังจากกันไม่ได้ แต่มันจะมีโมเมนต์ที่ว่าเหมือนต่างคนต่างเบื่อหน่ายก็ได้ หรือว่าต่างคนต่างไม่มีเวลาให้กัน อาจจะไม่เบื่อแต่ต่างคนต่างหาเงิน ต่างคนต่างไม่มีเวลาให้กัน มันก็เลยทำให้มันเป็นปัญหาสำหรับคุณทั้งสองคนก็ได้ว่า เฮ้ย <laughs> มันขาดความหวานไปหรือเปล่า หรือว่าบางคนอาจจะเป็นการคบแบบ long distance relationship นะคะ บางคนจริงๆ บางคนเนี่ยอยู่ใกล้กันจะยิ่งไม่มีปัญหา แต่บางคนยิ่งอยู่ใกล้กันมีปัญหาก็ได้ แต่สำหรับตัวคุณอยู่ไกลกันแล้วมีปัญหานะคะ อาจจะมีการแบบง้องอน มีความ ไม่เชื่อใจกันนะคะ มันทำให้เป็นบ่อกเกิดของปัญหาได้ แต่สุดท้ายแล้วถ้าคุณปรับนิสัย คุณและเขาปรับทัศนคติร่วมกัน มันจะไม่มีปัญหาถึงแม้ว่าคุณจะอยู่ใกล้กันอยู่ไกลกัน มันก็จะไม่มีปัญหา เพราะว่าไพ่เป็นลักษณะถ้าตั้งสติก็จะรักกันมากขึ้นมากกว่าเดิม แถมเข้าใจกันมากขึ้นกว่าเดิม แต่ช่วงนี้ประมาณต้นเดือนถึงกลางเดือนมีเรื่องทะเลาะกันตลอด มีเรื่องให้เสียใจตลอด หรือมันแปลว่าเสียใจจากเรื่องอื่น ทะเลาะจากเรื่องอื่นแล้วมาลงที่แฟนก็ได้ อย่าทำเช่นนั้นนะคะ ให้แยกแยะให้ออก เพราะว่าสุดท้ายแล้วคุณทั้งสองคนก็ยังจากไม่ได้ เพราะว่าไพ่ขึ้นเดอะซันมันแปลว่าอาจจะยิ่งทะเลาะกันยิ่งรักกัน หรือมันแปลว่าช่วงนี้ต่างคนต่างเหนื่อย ทำงานกันมาเยอะ ต่างคนต่างช่วยกันสร้างอนาคตก็ได้ เพื่อที่จะอนาคตอาจจะได้แต่งงานกันหรือไปใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนะคะ จากเป็นแฟนเป็นแบบชีวิตคู่อย่างเงี้ย มันก็แปลว่าต่างคนต่างช่วยกันทำงานก็ได้นะคะ ก็เป็นเรื่องดีนะคะ เป็นเช่นนั้น เรามาดูต่อสำหรับคนที่แต่งงานค่ะ เป็นยังไงบ้าง คนที่แต่งงานมีโอกาสที่จะมีบุตรมีลูกอยู่เหมือนกันนะ หรือว่าถ้าสำหรับบางคนที่แบบคิดจะมีบุตรมีลูกเพิ่งแต่งงานกัน หรือว่าแต่งงานไปแล้วยังไม่มีบุตรมีลูกอาจจะเป็นคำว่าอุปการะเลี้ยงดูมาก็ได้ หรือว่ารับน้องหมาน้องแมวก็ได้นะ หรืออาจจะแปลว่าไปทำกิฟต์หรือว่าไปปั๊มลูกแบบธรรมชาติ ก็เลยบอกว่าให้พบแพทย์ละกันนะคะหากที่คุณแบบอยากจะมีลูกมีบุตรอะไรเงี้ยมีโอกาสที่จะมีอยู่นะ แล้วไพ่ก็ขึ้นว่าคุณทั้งสองคนเนี่ยช่วงนี้เหมือนไม่ค่อยมีเวลาให้กัน หรือว่าถึงอยู่ด้วยกันก็รู้สึกว่าความโรแมนติกความสวีทเนี่ยมันน้อยลงมาก ฉะนั้นช่วงนี้อยากให้คุณหมั่นเติมไฟความรักนะคะ ให้มันร้อนรุ่มกันสักนิดนึงนะคะ แต่อย่าเติมอารมณ์ไม่ดีใส่กันนะ แต่ให้เติมไฟรักนะคะ ร่วมกันนิดหนึ่งนะ เพราะว่าคุณต้องการมันนิดหนึ่งนะ แต่ช่วงนี้ แล้วไพ่มันขึ้นว่าเหมือนมันแบบว่าต่างคนต่างแบบปั๊มตังอ่ะ เหมือนรีบกันหาตังมันทำให้แบบมันเป็นปัญหาเกิดขึ้นได้ด้วยคือเหมือนไม่มีเวลาให้กันไม่เข้าใจกันทำให้เป็นปัญหาทะเลาะกันได้ แต่สุดท้ายคุณทั้งสองคนเหมือนกับว่าเลิกกันไม่ได้ มันอาจจะแปลได้เหมือนอีกส่วนหนึ่งว่าคุณทั้งสองคนมีปัญหากันทะเลาะกัน แล้วก็ต่างคนต่างอยู่ หรือว่าต่างคนต่างงอนก็ได้ แต่สุดท้าย เดือนนี้อาจจะพยายามที่จะปรับความเข้าใจมาอยู่ด้วยกันอีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ มันมีเหตุที่ต้องจากกันแล้วก็กลับมาอีกรอบหนึ่งค่ะไพ่ขึ้นแบบนี้นะคะ ขอให้อย่าจากกันเลยแบบไกลๆเลยนะคะ ถ้าง้อแค่งอนก็แค่ง้อกันเท่านั้นเองอะไม่ต้องให้มันแบบถึงลามทุ่งจนกระทั่งมีปัญหาหย่าร้างกันนะคะ อาจารย์ก็ไม่อยากให้เป็นเช่นนั้นเนาะสู้ๆกันไป เรามาดูเรื่องสุขภาพกันเลยดีกว่า ไพ่ไม่ได้ขึ้นสุขภาพอะไรที่มันไม่ได้แบบร้ายแรงมากนะคะ แต่ถ้าจะเป็นก็เหมือนสะดุดหกล้มนิดหน่อย หรือว่าลื่นล้ม หรืออาจจะแปลว่าออฟฟิศซินโดรมนะคะ เป็นพฤติกรรมที่เรากระทำอย่างเช่น เรานั่งเล่นคอมนาน เราทำงานเราสังคมก้มหน้าเล่นแต่แท็บเล็ตมือถือนะคะ ตาแห้งหน้าตามัว ปวดหัววิงเวียนศีรษะ หรืออาจจะแปลว่าเราเองอาจจะเล่นมือถือก้มหน้าจนสะดุดหกล้มก็ได้เป็นลักษณะของคำว่า เป็นพฤติกรรมที่เราเกิดขึ้น หรือว่าทำงานนานก็ปวดหลังปวดคอบ่าไหล่เป็น muscle pain ก็คือแบบปวดตามกล้ามเนื้อต่างๆเพราะเราออกกำลังกายเยอะก็ได้เป็นลักษณะของคำว่าเกิดจากสิ่งที่เราทำนะคะ แต่ไม่มีอะไรร้ายแรงถึงขั้นแบบชีวิตไม่มีนะคะ อันนี้ก็ค่อนข้างดีอยู่นะถ้าคุณผู้หญิงไปตรวจภายในนิดนึงนะคะถ้าเป็นไปได้ตรวจประจำปีจะยิ่งดีเนาะเป็นประจำเลย แล้วก็เรื่องการทำบุญอาจารย์บอกเสมอพ่อแม่บุพการีผู้มีพระคุณมาอันดับหนึ่งนะคะ แต่ถ้าบางคนบอกอาจารย์คะพ่อแม่ดีก็มีพ่อแม่ไม่ดีก็มี ทำตามที่คุณรู้สึกว่าเหมาะสมแล้วกันอาจารย์จะไม่บังคับคุณอยู่แล้วเพราะว่าอาจารย์ทำนายเป็นแค่แนวทางคุณจะทำตามไม่ทำตามแล้วแต่อย่างอาจารย์อาจารย์บอกเสมอว่าตัวอาจารย์เองอาจารย์ยิ่งให้พ่อแม่ยิ่งกตัญญูเท่าไหร่อาจารย์ยิ่งได้มากขึ้นเท่านั้นจริงๆนะคะแต่อย่างที่บอกคือโลกเรามี2มุมทั้งขาวและดำก็เอาตามความเหมาะสมแล้วกันสิ่งถัดไปจะทำบุญอะไรหมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิเป็นประจำแต่ยิ่งดีต่อตัวคุณที่อาจารย์บอกให้สวดมนต์เป็นประจำเพราะอะไรหรือว่านั่งสมาธิเป็นประจำเพราะอะไรต้องการให้คุณมีสติ ถ้าคุณมีสติทุกอย่างมันก็จะราบรื่น เพราะว่าเนี่ยไพ่มันขึ้นดีมากๆ ดีสุดๆเลยนะของคุณ แต่ขอให้คุณมีสติทุกย่างก้าวในชีวิตเท่านั้นเองนะคะ การสวดมนต์บททั่วไปหาได้ใน Google เขียนเลยค่ะว่าลำดับการสวดมนต์ที่ถูกต้องสวดยังไงบ้าง แบบมันจะมี basic ขึ้นมาได้เลยก็คืออาราธนาศีล5อรหังสัมมาพาหุงชายปริชชินบัญชรแผ่เมตตากรวดน้ำสิ่งเหล่านี้สวดไว้ทุกวันจะยิ่งดีไม่ว่าคุณ ดีหรือไม่ดีคุณก็ต้องสวดนะสวดแบบต่อเนื่องอ่ะแล้วสิ่งดีๆจะตามมาเองในระหว่างที่คนอื่นอาจจะเจอวิกฤตแต่คุณอาจจะไม่เจออะไรหรือเจอแป๊บเดียวแล้วก็หายไปไวเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองตลอดเวลาเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองมาแล้วคุณเองต้องสานต่อสวดมนต์นั่งสมาธิซะนะถ้าไม่สวดมนต์นั่งสมาธิอย่างเดียวได้ไหมได้ถ้าไม่สวดมนต์นั่งสมาธิเลยได้ไหมคะทำอย่างอื่นที่แบบเกิดสมาธิได้ไหมได้เอาตามความเหมาะสมที่คุณรู้สึกว่ามันโอเคอย่างเช่นวาดรูปฟังเพลงปรับสมาธิหรือว่าหากิจกรรมอะไรที่รู้สึกว่าทำให้เราเกิดสมาธิได้นะคะแต่ถ้าไม่งั้นก็สวดมนต์นั่งสมาธิเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะคะถัดไปการทำบุญทำได้กันหลากหลายรูปแบบเลยตอนนี้บุคลากรการแพทย์ต้องการความช่วยเหลือต้องการให้บริจาคเลือดก็มีเนาะทำอะไรที่รู้สึกว่าตอนนี้สมควรที่จะทำควรที่จะช่วยเหลือคนอื่นทำซะเพราะว่าคุณยิ่งทำคุณยิ่งได้นะคะแต่ทำพอประมาณแบบที่เราไม่เดือดร้อนตามกำลังของเราอย่างเช่นเรามี5บาท10บาทอันนี้สมมติให้ฟังนะเราทำแค่นั้นก็ได้หากเราทำ5บาท10บาท1บาท2บาทแต่เราทำด้วยใจสูงยิ่งได้บุญอยู่แล้วนะคะฉะนั้นทำด้วยจิตบริสุทธิ์ไม่หวังผลตอบแทนคุณจะยิ่งได้ดีแต่ถ้าคุณทำแบบฉันจะต้องรวยฉันจะต้องขอพรฉัน มันเหมือนคุณทำไม่จิตบริสุทธิ์อ่ะมันก็ไม่เห็นผลเท่ากับคนที่ทำด้วยจิตบริสุทธิ์นะคะได้บุญอะได้แต่คนที่ทำด้วยจิตบริสุทธิ์อะเห็นผลเร็วกว่าได้ผลดีกว่านะคะฉะนั้นทุกอย่างการให้การทำบุญเป็นสิ่งที่เราควรจะทำเอาไว้นะคะหรือว่าทำบุญบริจาคน้องหมาน้องแมวเพื่อนร่วมโลกน้องช้างต่างๆอะไรเงี้ยทำเถอะนะคะเอาตามความเหมาะสมเลยอาจารย์ก็มองว่าดีทั้งหมดแหละอนุโมทนาบุญด้วยละกันนะคะสำหรับวันนี้อาจารย์ขออนุญาตจบคำทำนายเด็ดเพียงเท่านี้ขอทุกท่านมีความสุขมากๆแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะทั้งคนที่มาดูอาจารย์แล้วก็ครอบครัวของคุณด้วยเช่นกันนะคะขอให้หมั่นล้างมือเป็นประจำใส่แมสด้วยนะคะแล้วก็หมั่นออกกำลังกายบ้างแล้วก็ทำจิตใจให้ผ่องใสขอให้คุณมีความสุขทั้งกายและใจนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้อาจารย์แล้วก็อย่าลืมติดตาม Instagram กิ่งฟ้าสโตน245วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปอื่นค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ใต้คลิปวิดีโอนี้ กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปการกุศลต่อไปให้ทุกท่านได้ดู และอย่าลืมกดติดตาม Instagram กิ่งฟ้าสโตน245 ตามด้านล่างได้เลยนะคะ คุณสามารถรับฟังรับชมคลิปวิดีโออื่นๆ ในช่องของอาจารย์กิ่งฟ้า 2465 ได้เลยค่ะ